โรงเรียนได้รับมอบนโยบายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1ให้ดำเนินการโครงการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนเป็นห้องเรียน
เพื่อพัฒนา
ผู้เรียนให้มีทักษะกระบวนการแสวงหาความรู้ การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นการส่งเสริมให้ใช้แหล่งการเรียนรู้ประกอบการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมวางแผนการดำเนินงาน โครงการร่วมกัน และได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน
แหล่งการเรียนรู้ใกล้โรงเรียน โรงเรียนพุทธิรังสีพิบูล
นักเรียนได้ไปศึกษาเกี่ยวกับมณฑปหลวงปู่เจียม มีการเล่าประวัติความเป็นมาของหลวงปู่เจียม เป็นการบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ เรื่องการบอกสถานที่ที่สำคัญว่าเป็นแหล่งวัฒนธรรมของชุมชน แต่ได้พานักเรียนไปศึกษาที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ณ หอประชุมโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูล เป็นการบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เป็นการยกตัวอย่างสิ่งของ วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาไทย ที่ควรอนุรักษ์ไว้ แหล่งการเรียนรู้สวนเศรษฐกิจพอเพียง มีการอธิบายพันไม้ต่างๆ ถึงลักษณะของพันไม้นั้นๆ ว่ามีลักษณะอย่างไร เป็นการบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้นอกห้องเรียนแล้วนะครับ นักเรียนมี รู้สึกมีความตื่นเต้นนะครับที่ได้ออกนอกสถานที่ได้ไปเรียนนอกสถานที่ นักเรียน สนุกที่ได้เรียนรู้ในแบบต่างๆนะครับได้จดบันทึก เกี่ยวกับพืชพันธุ์ของต้นไม้ได้จดบันทึกสถานที่แหล่งที่อยู่ของต้นไม้เหล่านั้น
การที่เราได้พานักเรียนนะคะ ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน ที่โรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลนะคะ เนื่องจากเป็นโรงเรียนที่ ใกล้กับโรงเรียนเรามากที่สุดนะคะ หลังจากที่เราได้พาเด็กๆไปนะคะ นักเรียนให้ความสนใจนะคะ ทุกคนรู้สึกตื่นเต้น เราดูได้จากพฤติกรรมของนักเรียนนะคะเด็กๆให้ความสนใจกับสิ่งที่เราพาไป
ที่ได้ไปก็สนุกค่ะ ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง กับการที่ได้เห็นมณฑปหลวงปู่เจียม แล้วก็ได้เห็นข้าวของของหลวงปู่เจียมเยอะแยะเลย
ได้เขียนแผนผังแสดงตำแหน่งทิศทางของสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนค่ะ หนูอยากไปเรียนรู้แบบนี้บ่อยๆ เพราะว่ามันสนุกแล้วก็รู้สึกสบายดีแล้วก็แบบคุณครูเข้าใจดีด้วยค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ชีวพนาเวศ บริษัทโตโยต้าบ้านโพธิ์ ชีวะ คือชีวิต พนา คือป่า เวศ คือถิ่นที่อยู่อาศัย อาคารชีวพนาเวศ นิทรรศการต้นไม้แห่งชีวิต ตระหนักถึงผลกระทบปรากฏการณ์เรือนกระจก โดยนำเสนอแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อกิจกรรมการก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจก ป่านิเวศ จำแนกสิ่งมีชีวิต โดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะของกลุ่มสิ่งมีชีวิต ออกเป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งไม่มีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต เพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต และมีกิจกรรมให้กับนักเรียนคือ ให้นักเรียนศึกษาความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อระบบนิเวศ โดยการวาดจำลองเหตุการณ์
แหล่งต้นน้ำและปลายน้ำ ของนักเรียนที่มีชุมชนตั้งบ้านเรือนอยู่สองฝั่ง
จากการสังเกตของคุณครูเรียนมีความสุข แล้วก็รู้สึกสนุกกับการศึกษานอกสถานที่ เพราะว่านักเรียนได้สัมผัสกับสิ่งมีชีวิต และคุณครูก็รู้สึกดีใจที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้ประโยชน์จากการพาไปศึกษานอกสถานที่ในครั้งนี้
สำหรับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ จากกิจกรรมที่จัดขึ้นนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำป่าไม้ และสัตว์ป่าอีกด้วยค่ะ นักเรียนก็จะให้ความร่วมมือดีค่ะ แล้วก็จะมีการปรึกษากันในกลุ่ม หรือว่าบางทีอาจจะมีการสอบถามเพิ่มเติมจากคุณครูด้วย
ว่าพืชชนิดนี้เป็นยังไงบ้าง มีพิษหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ สามารถนำไปย้อมผ้าได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย พืชบางชนิดมันสามารถย้อมผ้าได้
การดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงครับ มีประโยชน์มากเลยครับ เราได้ เห็นของจริงครับ แล้วก็เราได้ ไปเห็นสัตว์และพืชหรือพืชบางชนิดที่เราไม่เคยเห็นครับ
รู้สึกสนุกค่ะ ในห้องเรียนก็จะเป็นแบบว่ารูปภาพในหนังสือเฉยๆค่ะ แต่ว่า นอกห้องเรียนก็ได้ไปสัมผัสจริงๆค่ะ
และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน ในโครงการบูรณาการแหล่งการเรียนรู้ใกล้โรงเรียนเป็นห้องเรียน เมื่อจบกิจกรรม โดยนำความรู้ที่ได้มาบูรณาการตามตัวชี้วัดในรายวิชาที่เกี่ยวข้อง เช่น วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นต้น โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนที่มีคุณภาพ เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอนของนักเรียนตลอดการศึกษา